สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพวกเราทีมเพชรบูรณ์นะครับ ก็อยู่ที่ชุมชนท่ามะปรางนะครับ เป็นชุมชนที่มีความสัมพันธ์แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับลิเกมานานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณป้านะครับประสงค์นะครับ ซึ่งเป็นประธานชุมชน ท่ามะปรางนะครับเดี๋ยวให้คุณป้าแนะนำตัวนะครับ
ป้าชื่อนางสุมาลีวัชระสุนทรกิจเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ แล้วก็ เป็นประธานชุมชนถูกเลือกขึ้นมาเป็นประธานชุมชนเพื่อรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็ดูแลลูกบ้านที่อยู่ในชุมชน
ครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าในปัจจุบันเนี่ยครับลิเกของเรานะครับ ก็ด้วยความที่มีสื่อโซเชียลนะครับ เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ก็คำว่าลิเกเนี่ยครับก็จะถูกด้อยค่าลงด้วยคำว่าโบราณ ด้วยความว่าไม่ทันสมัย ผมก็เลยอยากจะถามป้าว่าคุณป้ามองเรื่องลิเกสำหรับในบริบทชุมชนอย่างไร และอยากจะเห็นลิเกในมิติใดเพราะอะไรครับ
ลิเกก็ยอมรับนะว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มีลิเกมากที่สุด
ครับ
นะคะ หลังจากที่เกษียณมาแล้วก็มาสืบสานตรงนี้ต่อ ได้จดทะเบียนเป็นวัฒนธรรมของชุมชนโดยเอาเข้าเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเลย ตอนนี้เรากำลังขยายผลสู่โรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนกับชุมชนทำงานร่วมกันนะคะ โดยให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้ ว่าลิเกมันเป็นเอกลักษณ์ยังไง มันมีศิลปะในตัวเองยังไง ทั้งรำทั้งร้องใช่ไหมคะ มันไม่ใช่รำอย่างเดียวหรือร้องอย่างเดียว ดังนั้น เป็นการสืบทอดที่ดั้งเดิมของท่ามะปรางที่มีลิเกมากที่สุดในพิษณุโลกให้คงอยู่ต่อไป
ครับ
ครับสำหรับ ทีมพี่บุญของเรานะครับ ก็มี จุดประสงค์นะครับในการเป็นลิเกเพื่อการศึกษานะครับ โดยการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจในด้านของการแสดงลิเกนะครับ ได้เข้ามาศึกษานะครับ โดยจุดประสงค์ของเราคือสืบสานส่งต่อแล้วก็สืบทอดนะครับ ก็เลยอยากถามคุณป้าว่า การดำเนินงานของโครงการของเรานะครับ มีความสอดคล้องกับชุมชนท่ามะปรางอย่างไรครับ
มีความสอดคล้องกันคือตรงที่ว่าจะอนุรักษ์ ลิเกให้คงอยู่คู่กับชุมชนท่ามะปรางต่อไป ท่ามะปรางก็อยู่ในจังหวัดพิษณุโลก ดังนั้นที่มหาลัยทำตรงนี้ก็ดีแล้วลูกมันจะได้มาสอดคล้องต่อเนื่องกันได้ หรือเผื่อป้าปั้นเด็ก พอเด็กเขามีความสามารถมากๆไปเรียนต่อที่โน้นก็จะได้เสริมตรงนี้ให้เต็มขึ้น
ครับด้วยตัวโครงการของเรานะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ ของโครงการนี้ก็คือจะเป็นโครงการในรูปแบบของการจัด ต้อนรับ สนองความต้องการของผู้ที่เขามีความต้องการเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของลิเกครับไม่ว่าจะเป็น ในด้านของการรำการร้องการแต่งกลอนและการแต่งหน้าครับซึ่งก็จะจัดเป็นกิจกรรมภายในแล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัยครับซึ่งกิจกรรมภายในนะครับก็จะ จัดเป็นในรูปแบบของค่ายครับที่ต้อนรับ บุคคลที่มีความสนใจนะครับเข้ามาเรียนรู้ผ่านการจัดค่ายในมหาวิทยาลัยครับแล้วก็ในรูปแบบภายนอกมหาวิทยาลัยก็จะเป็นในรูปแบบของการ ได้รับ การขอความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับอาทิเช่นมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยครับก็จะมีการติดต่อเข้ามาเพื่อให้ ทีมเพชรพิบูลของเราเนี่ยครับเข้าไปเป็นวิทยากรในการสอนในเรื่องของศาสตร์ของลิเกนะครับแล้วก็อยากจะถามคุณป้าว่าคุณป้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับ โครงการและการวิธีการดำเนินงานแล้วก็ยังมีสิ่งไหนไหมที่ยัง ขาดตกบกพร่องแล้วก็คุณป้าอยากจะส่งเสริมหรือพัฒนาโครงการของพวกเราให้ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ก็เห็นว่าดีด้วยนะลูกนะ เพราะว่าลิเกมันมีทั้งร้องแล้วมีทั้งรำนะคะแล้วก็ ความรู้สึกที่พูดออกมาแต่ละคำมันต้องเป็นให้สอดคล้องกับตามในเรื่องแต่ตอนนี้อยากเสริมให้ตัวเองฝึกร้องเพลงลูกทุ่ง เพื่อดึงใจคนรุ่นใหม่ ที่เด็กวัยรุ่นบางคนยังไม่ซึมซับเรื่องลิเกมากนักเขาอาจจะเบื่อ แม่บอกไปดูลิเกไหมลูกเขาอาจจะเบื่ออย่างนี้แต่เราก็ใช้วิธีเอาเพลงวัยรุ่นเนี่ยเพลงลูกทุ่ง เอาแทรกเข้าไปบ้างตามเนื้อเรื่องหรือตามบทกลอนที่เหมาะสมนะลูกมันจะทำให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นว่า ลิเกเขาประยุกต์เนาะเอาเหตุการณ์ทันสมัยเข้ามาเอาเพลงลูกทุ่งเพื่อให้คนดูได้ดูหลายรูปแบบมากขึ้นส่วนไอ้ตรงท่าชุดแต่นี้ถ้าสมมุติเราอาจชุดการแสดงเราอะบางครั้งมันให้เหมาะสมตอนแรกแรกเราอาจจะชุดลิเกเต็มที่ตอนหลังเราอาจจะประยุกต์เช่นตลกให้มันดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลูกใช่ไหมนั่นคือการพัฒนาของพวกเราต่อยอด พยายามดึงคนรุ่นใหม่ให้มาเห็นความสำคัญของลิเกว่าการแสดงลิเกเป็นเรื่องที่แสดงยากมากไม่ใช่แสดงกันง่ายๆค่าใช้จ่าย เครื่องแต่งตัวไม่เหมือนใครค่าใช้จ่ายเรื่องชุดแพง คนบางคนไม่รู้คุณค่า ไม่รู้เลยว่ามันแพง ไม่รู้เลยว่าเขาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยเรามีครูบาอาจารย์เรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเรา ถ้าพวกหนูเอาความเป็นปัจจุบันน่ะ ทันสมัยของวัยรุ่นแทรกเข้าไปด้วยเด็กรุ่นใหม่จะได้ละลายพฤติกรรมความที่เป็นทางลบอะให้มาเป็นบวกกับเรา และเราจะได้มีพลังเพิ่มขึ้น
ครับและถ้าพูดถึงของดีในย่านชุมชนของท่ามะปางนะครับ ก็ คงไม่พ้นลิเกนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของย่านชุมชนนะครับ ก็อยากจะถามคุณป้าว่า ชุมชนท่ามะปางอะครับในเรื่องของลิเกอะครับมีเอกลักษณ์ความพิเศษหรือมีความโดดเด่นกว่าที่อื่นอย่างไรบ้างครับ
เมื่อสมัยก่อนมันชัดเจนมากคืออยู่ที่เดียวกัน ติดต่อง่ายสะดวกแต่ตอนนี้ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า พอเราปั้นขึ้นมาใหม่ความคล่องตัวเราก็ต้องเป็นตัวประสานเชื่อมร้อยเอง แต่ถ้าเป็นลิเกรุ่นเก่าอยู่พื้นที่เดียวกันพูดใครมาหางานปุ๊บเขาจะนั่งรวมกันอยู่เลย แต่ในนี้มันผิดกันตรงที่ว่าแต่ดีนะว่ามันมีโทรศัพท์ทำให้ไวขึ้นวิวัฒนาการของไอ้เทคโนโลยีมันทำให้เร็วขึ้นเลยก็ วิธีการบางอย่างเราต้องปรับให้ทันสมัยทันเหตุการณ์ลูกเพราะว่าเราจะมาเอาบางอย่าง เป็นตัวอย่างแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนมันอยู่กันแบบครอบครัว ตอนนี้มันต่างคนต่างก็ต้องแยกย้ายกันอยู่เพราะว่าที่พื้นที่เรามันไม่เหมาะสมแต่ลิเกที่อยู่ในปัจจุบันในชุมชนท่าม้าปางเนี้ยตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี้ยเขาก็ใช้วิธีว่าช่วยสอนถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นใหม่ เพราะว่าเรารู้จักกันหมดอยู่ในนี้เราจะรู้จักกันบางครั้งจะไปนั่งคุยกันแล้วระบายความในใจให้ฟังแล้วก็เหมือนเอาบางอย่างที่เขามีอ่ะมาเติมให้กับเด็กเราทำให้เด็กเราได้บางอย่าง อย่างบางคนว่างอยู่ก็จะมานั่งคุยอยู่นี้ก็เรียกเด็กเข้ามาเติมให้มันก็จะดีจุดบอดของเด็กเราคือยังไม่คล่องตัวเรื่องการขึ้นเวที นะบอต่อมาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นอย่างรุ่นแรกๆอ่ะที่ว่าได้มาจากจ่านกร้องอะไรชุดนั้นอ่ะมันจะ เก่งแต่ตอนนี้เราเอาเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยเราจะต้องปั้นใหม่อีก มันก็เหมือนต้องเติมแทนคนที่อายุมากแล้วลูก โอเค
ครับแล้วก็อีก ต่อได้เลยนะมันเป็นคำถามเชื่อมกันนะเนี่ย
ไปต่อเลยไปตัดเอา
เอาละ5 4 3 2 1ครับและถ้าพูดถึงการพัฒนาของดีหรือจุดเด่นของชุมชนท่ามะปางนะครับในเรื่องของลิเกนะครับถ้าต้องการ สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับเยาวชนคนในชุมชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับคุณป้าจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรครับ
พอดีป้าทำงานเกี่ยวกับภาคประชาชนหลายตำแหน่งมากนะคะเป็นกรรมการสถานศึกษาเป็นประธานชุมชนประธานวัฒนธรรมอสม.ประมาณ 4-5 อย่างคือเราไม่ได้หวังผลตอบแทนตรงนี้เราไม่มี ค่าใช้จ่ายอะไรให้เราแต่เราทำเพื่ออนุรักษ์ชุมชนเราและชื่อเสียงให้กับชุมชนเราจากทำตรงนี้มาเนี่ยเราก็จะเผยแพร่การแสดงทุกครั้งที่เอ่ยชื่อว่ามะปรางหวานเขาก็รู้เลยว่าชุมชนท่ามะปรางนั่นคือสัญลักษณ์ของชุมชนเวลาไปแสดงที่ไหนปุ๊บไม่ต้องเอ่ยชื่อประสุแค่มะปรางหวานแค่นั้นทุกคนจะรู้ ช่วงที่ ก่อนมีโควิดอ่ะเราเป็นตัวแทนจังหวัดไปแสดงที่พระราชวังบ้างอะไรบ้างตลอดแต่ช่วงหลังโควิดมามันยังไม่เข้าที่นะคะเพราะว่า เราก็หยุดลงตอนนี้ก็ทำให้ ลิเกตอนนี้เหมือนกับว่ารายได้ลดลงคนที่อยู่ตรงนี้ จะทำชุดใหม่ก็คิดแล้วคิดอีกเพราะค่าใช้จ่ายตรงชุดมันก็เยอะ แต่ถ้าสมมุติอย่างพวกหนูอ่ะเป็นเด็ก นะคะลูกยังมีพลังตรงนี้ก็อยากให้หนูเสริมเข้าไป ให้ดีแล้วขยายผล ใช้วิธีการอย่างมะปรางหวานก็ได้มีเพื่อนนอกสำนักนอกสถานศึกษาเราก็ดึงคนรุ่นใหม่เข้ามามันจะทำให้พลังของเรามากขึ้น
ครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณป้าสุนะครับที่มาให้คำสัมภาษณ์ในส่วนของความสัมพันธ์กับชุมชน และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการของเรานะครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ